นี่มาแล้วครับพี่น้องครับ รถเครื่องเสียงเสียนนท์ครับ ที่มันขั้นนี้แหละลงข้างทางเนี่ย
ติดติดนั่นด้วยนะ
ตรงเลยพ่อตรงเลย
มาแล้ว
ไอ้ประกันประกันขับเองหูจักยี่ดอกปะเนี่ย
มาแล้วครับ
ดูกัดขับแล้วครับโอ้คันนี้ใช่ไหมคุณพ่อ่
ประจำมาเอง แม มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่ใช่รถผมครับอันนี้รถ คันนี้ใช่ไหม
คันนี้ละเรียกที่ออก
คันนี้วะ
โอ้ยพี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาต้องหอดงาน
เกียร์กันไปก่อน
เฮ้อเฮ้อ
คันนี้เล่นตรงเลยเล่นตรงเลย
เฮ้อเป็นไหน โอ้มันหนัก
มันที่จบที่จมนี่ล่ะไปแงงไปแงง
เกียร์นึงเกียร์นึงไปไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันประสานเลยทีแรกเลย เร็ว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 
ยาวเลยยาวเลย
ยาวเลยยาวเลยไม่ต้องรอ
เขาปรับไม่ให้ในบุนี่
ต้องเคลียร์ไหมเขาค่อยออกได้
มันหนักเนาะ
แต่ว่าขนาดมัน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 แห้งกว่านี้อยู่กันเลย บ่บ่อันนี้บ่บ่เป็นอย่าง
เปลี่ยนแล้วเจ็ดเจ็ดใบพะนะ
ตู้
เสียงกลางห่างเจ็ดใบพะนะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนยกตู้ไม้มาเลย ตู้ตู้ไม้มาเลยเจ็ดใบ
เอาอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวพ่อ
อันนั้นนะล้อล้อมันน่ะครับไปเอาขับเอาเอง คนคนคนขับมา คนขับมา กลางไม่เป็น
อืม
ไม่ได้จอดขอตำแหน่งเลยเหรอวะ
ไอ้เรียกรถเขา
เขานี่เขานี่
รถอังเปารถอังเปา
เขาได้เลย
ฮะ
มันนั่นนี่แหละ
โอเค
ได้หนึ่งสามผมว่าแม่น
กินข้าวกันไหมกินข้าวกันบ่ กินกันบ่
หมดแล้วครับเครื่องเสียง
กินข้าว
สิพาพี่น้องยางไปชม โอ้คนห้อยหลอดรถ ไงกุ๊บกี่ดิน โอ้ จักคนมองจอดด้วย มาถึงแล้วรถเครื่องเสียงเสียนนท์ <coughs> เข้าประจำการแล้วนะครับ ตอนนี้ เกือบเป็นลมครับพี่น้องครับไหหน้าเขาเจ้าปรับไหม ตัว เอฟซีมาปูสาธาแล้ว ปูสาธาแล้วครับ มาหอดแล้ว โอ้หนึ่งหนึ่งสามสามนี่แหละครับท่านนี่แหละล่องแล้ว จอดประจำการแล้วข้างเวทีสาวน้อยแล้ว ครับ
ดัดครับเชื่อมดัดไม้ครับพี่น้องครับดัด
หน้าเวที กำลังประกอบอุปกรณ์ ทำการแสดงครับทีมงานคอนวอยเฮา เอาสู้ๆเด้อ จัดกันแล้วจัดกันแล้ว เอาป้า โบไปทุกงานเลยจี
สวัสดีครับโอ้ยงานนี่กสิกลับบ้านแล้ว
ก็เป็นเสียง บ่อยู่ใกล้เห็นบ่
ครับบ่ใกล้ดอกร้อยห้าสิบโลเนี่ย ตรงนี้ร้อยห้าสิบห้าพอดี
แม่นบ่
อันเมื่อคืนนี่เจ็ดสิบกว่าโล
เอาเขาเจ้าได้ศาสตร์มาแต่ใส่มาผืนยาวให้แท้
ห่างจากบ้าน เจ้าภาพครับ
โอ
อัน้นี้อันนี้ศาสตร์เจ้าภาพ
แอมนำทีมโดยแม่ไก่ แม่ไก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่องไหนก่อนช่องเจ้าอ่ะ
ไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
มีมคือ
ฝากช่องหน่อยๆอีกจักช่องเนี่ย
ทางมากครับแค่ผลไงกุ๊บ
ต้องบอกว่ามาเอาเงิน
อึดอึดหลอดบ่หลอดบ่
ผู้ไกลครับ ต้องบอกว่ามาเอาเงินถึงจะมาไว้คือมันน่ะ ไว้เรียนมากันบริษัท
มันใส่บริผลเลยเนี่ยอันนี้
คือว่าไปทั้งพุ่น มันสิลมเด้อให้หน้า
ไปบ่มาเงินบ่ออก จับภาพไปก่อนเด้อจับก่อน เราไปสอนข้างหลังนี่ก็ได้นี่
เขาสิอ้อมมาหน้านี่บอก
เรียนคอยบ่ได้เด้ครับนี่ลมอย่างเดียวครับต้องใส่กำลังจักหน่อยครับ แม่ลูกกันเด้อทางพุ่นอ่ะรถสิเลี้ยวเขาทางพุ่นเด้อ ไปแล้วไปแล้ว แล่นควายบ่ได้ครับต้อง บ่ล้มดอกบ่ล้มดอก
บ่ต้องแล้วบ่ต้องแล้วเราอ้อมไปหลังมิกโค้งเขาตรงนั้นเลยบ่ต้องแล้วแม่บ่ต้องย้ายแล้ว เพิ่นอ้อมไปหลังมิกแล้ว
ขั้นที่สองครับ เขามาแล้วครับ แต่ว่าพื้นที่มันสิเป็น ไฮ่นาเพิ่นปรับเนาะครับ มีโอกาสติดลมสูงครับ ตอนนี้ ต้องใส่กำลัง เป็นตัวทรงครับ เครื่องเสียงเสนนท์ กำลังใจครับทีมงานครับมื้อนี้ หลังจากที่ ประสบอุบัติเหตุมาครับมื้อนี้เป็นมื้อใส่ใส่งานมื้อแรกครับพี่น้องครับ มาแล้วครับมาแล้ว พุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งพุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งพุ่งพุ่ง เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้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 รอดปะ มันเบรกว่าได้เด้มันสีลมอ่ะ อืม มันลมเด้
เปิดอยู่ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าโอ้ทะเบียนสวย ขนาดหนึ่งหนึ่งสามสาม บืนได้บ่บืนได้บ่
บ่พ่อก็ไม่อีก บ่พ่อก็ไม่อีก